สวัสดีค่ะ ดิฉันณัชชานันท์จากบริษัท mayekawa ประเทศไทยจำกัด วันนี้จะขอแนะนำเครื่อง IQF ของ mayekawa ตู้แช่แข็ง IQF ของ mayekawa อยู่ภายใต้แบรนด์ Chorus Chorus หมายถึงการแช่แข็งในภาษาญี่ปุ่น นอกจากนี้ Chorus ยังหมายถึงการสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า Thermojack Freezer ได้ลดระยะเวลาการแช่แข็งและทำความเย็นของผลิตภัณฑ์ให้เหลือ 30-50% เมื่อเปรียบเทียบกับระบบแช่แข็งแบบทั่วไป ด้วยหลักการใช้ความเร็วของอากาศแบบปะทะกับสินค้า หลังจากการแช่แข็งด้วยผลึกน้ำแข็งขนาดเล็ก ทำให้รักษาคุณภาพของเซลล์และผลิตภัณฑ์ได้ดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มคุณสมบัติในการใช้งานต่างๆได้ เช่น ระบบ Air Defrost และระบบทำความสะอาด CIP เพื่อเพิ่มผลผลิตและลดเวลาหยุดทำงานของเครื่อง โดยที่สายพานลำเลียงสามารถเลือกได้จาก 2 ประเภทคือ สายพานแบบตาข่าย และสายพานแบบสแตนเลสแผ่นเรียบ Line Freezer เป็น freezer แช่แข็งสำหรับผลิตภัณฑ์แช่แข็งแบบ fluidized เช่น ผักหั่น ผลไม้ อาหารทะเล และเครื่องเคียงต่างๆ ผลิตภัณฑ์จะถูกแช่แข็งด้วยสายพานลำเลียง 2 ชั้น โดยบนสายพานลำเลียงที่ 1 พื้นผิวจะถูกแช่แข็ง และผลิตภัณฑ์จะถูกแยกจากกันโดยลมเป่าจากด้านล่าง และการสั่นสะเทือนทางกล เพื่อขจัดการเกาะติดระหว่างผลิตภัณฑ์ จากนั้นผลิตภัณฑ์จะถูกซ้อนหลายชั้นบนสายพานลำเลียงที่ 2 เพื่อการแช่แข็งอย่างสมบูรณ์ ตู้แช่แข็งแบบสายพานสไปรัลคือตู้แช่แข็งที่ใช้กับผลิตภัณฑ์จำนวนมากๆ เนื่องจากมีโครงสร้าง3มิติขึ้นในแนวตั้ง จึงสามารถติดตั้งในพื้นที่ขนาดเล็กได้ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งฟังก์ชันต่างๆ เช่น ระบบ Air Defrost และระบบทำความสะอาด CIP mayekawa ประเทศไทยมีอุปกรณ์ทดสอบการแช่แข็ง ลูกค้าสามารถทำการทดสอบการแช่แข็งกับผลิตภัณฑ์ของลูกค้าได้ ระยะเวลาการแช่แข็งนั้นจะมีผลอย่างมาก โดยจะขึ้นอยู่กับความหนา รูปร่าง และการบรรจุของผลิตภัณฑ์ ด้วยการทดสอบการแช่แข็งจากอุปกรณ์ของเรานั้น คุณสามารถตรวจสอบด้วยตาของคุณเอง จากระยะเวลาการแช่แข็งและความสมบูรณ์ของผลิตภัณฑ์หลังจากการแช่แข็ง mayekawa จะออกแบบตู้แช่แข็งแต่ละตู้ตามเงื่อนไขของลูกค้า โดยพิจารณาจากผลการทดสอบการแช่แข็งจริง แน่นอนว่าระบบทำความเย็นสำหรับตู้แช่แข็งจะถูกออกแบบและติดตั้งโดย mayekawa ได้ด้วย และ compressor ก็คือ compressor mycom และจุดแข็งที่โดดเด่นของ mayekawa นั้นคือสามารถจัดการได้ทั้งงานตู้แช่แข็งและระบบทำความเย็นได้ทั้งหมด ตู้แช่แข็งเป็นกระบวนการที่มีความสำคัญต่อการผลิต ด้วยเหตุนี้การบำรุงรักษาและการแก้ไขปัญหาจึงมีความสำคัญมาก และในกรณีที่มีปัญหา เจ้าหน้าที่วิศวกรผู้มีประสบการณ์ของเรา มีความพร้อมที่จะดูแลท่าน ได้โปรดพิจารณาเครื่องแช่แข็ง IQF ของ mayekawa สำหรับกระบวนการแช่แข็งที่โรงงานของท่านด้วยค่ะ